เทียบกับใครก็ไม่สู้เทียบกับตัวเราเอง ลองทบทวนความเป็นเราในอดีตกับปัจจุบันว่าเราทำอะไรได้ดีขึ้นไหม แตกต่างจากตอนนั้นอย่างไร หยิบเอาข้อผิดพลาดมาเป็นตัวผลักดันให้เราดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะคนเราเกิดแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง หากมัวแต่เอาชีวิตตัวเองไปผูกกับโชคชะตาของคนอื่น ก็ดูไม่มีประโยชน์อะไรเลย สู้หันมามองสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่แล้ว วางแผนพัฒนาตนเองดีกว่า การยอมรับความจริงสำคัญที่สุด หากเรารู้จักตัวเองว่าเราเป็นคนอย่างไร เราเก่งอะไร เราด้อยตรงไหน แล้วยอมรับความจริงให้ได้ว่า บางอย่างเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อย่างที่เขาว่ากันว่า คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ นี่คือเรื่องจริงที่สุด หากยอมรับความเป็นไปของชีวิตได้ ก็ชนะได้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ เพราะการยอมรับความจริงคือหัวใจของความก้าวหน้า ไม่ใช่ว่าการเปรียบเทียบจะมีแต่ข้อเสียเสมอไปนะคะ มันจะแปรเปลี่ยนเป็นผลดีเมื่อเรารู้จักนำข้อแตกต่างนั้นมาปรับปรุงพัฒนาตนเอง ไม่ใช่จมปลักอยู่กับความรู้สึกด้อยเช่นนั้นอยู่ตลอดเวลา หากจะกล่าวว่า ดอกไม้มีความงามเฉพาะตัวฉันใด คนเราก็มีความสามารถเฉพาะตัวฉันนั้น ไม่ต้องเปรียบ ไม่ต้องเทียบกับใคร เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด น่าจะมี